แม่งเอ้ยทำลายความสุขของฉันหมด ไปตายซะ กวนซูระวัง อี อย่าขยับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้น อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ เป็นเพราะแกทำลายความสุขของฉัน ไปลงนรกซะ ปัง ไปตายซะ ไปตายซะให้หมด ไปตายซะ ทำไมนายถึงรู้ว่าฉัน ตอนฉันออกมาดูก็ไม่เห็นเธอแล้ว ฉันก็เลยแจ้งตำรวจ จากนั้นก็ตาม GPS มือถือเธอมา เธอโง่เหรอ รถใครก็ไม่รู้แต่ก็ขึ้นมา ขอบใจนะ คนขับรถคนนี้เป็นโรคจิตฆ่าผู้หญิงในชุมชนคฤหาสน์ชิงหยวนมาแล้ว3 คน เมียของเขาหนีตายผู้ชายรวย และมาอยู่แถวชิงหยวนเขาจึงตั้งใจจะฆ่าผู้หญิงที่นี่ ฉันมาช่วยเธอเพราะไม่อยากรู้สึกผิด แต่ฉันมันก็แค่ตัวตายตัวแทนไม่ใช่หรอ ลินเจิน เธอไม่เคยลืมฐานะตัวเองแม้แต่นาทีเดียวได้ ไปตายซะ ฮะ ระวัง พวกแกต้องตาย <laughs> ฮ่าฮ่าไปตายซะ ฮะ เธอเป็นไงบ้างลินเจิน ลินเจิน อย่ารู้สึกผิดเลย นี่อาจจะเป็นคำสาปที่มาถึงแล้วก็ได้ ลินเจินเธออดทนไว้นะ ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ละ ไม่ต้องหรอก ทำไม ฉันตายแล้ว นายก็สามารถแต่งงานกับคุณหนูเยนแล้วไม่ใช่เหรอ หุบปาก หมอบอกว่าแผลค่อนข้างลึกจึงต้องนอนดูอาการ เธอต้องดูแลตัวเองนะ ทำไมนายต้องช่วยฉัน อะไรนะ ถ้าฉันตายภรรยาคนแรกก็ตายแล้ว แบบนี้นายกับคุณหนูเยก็สามารถแต่งงานกันได้แล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่าพวกนายไม่อยากให้ฉันตายเร็วๆหรอ ลินเจิน ในสายตาเธอ ฉันเป็นคนที่เห็นแก่ตัวขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ ความจริงแล้ว นายเป็นคนดี อย่างน้อยฉันก็ไม่ค่อยได้เจอคนที่ทำดีกับฉันแบบนาย ทำดีกับเธองั้นเหรอ ใช่ ไม่ว่าไงฉันต้องขอบใจนาย อย่างน้อยก็ทำให้ฉันตายอย่างสบายใจ ถึงเวลาทานข้าวแล้วค่ะ ฉันทำเองดีกว่า ฮะ ฉันช่วยดีกว่า ช่วงนี้ชิงหยาอารมณ์ไม่ดี รอให้อารมณ์ดีขึ้นเธอค่อยกลับเข้าไป ไม่ต้องหรอก ฉันอยู่คนเดียวได้ งั้นก็แล้วแต่เธอ ฉันยังมีประชุมที่ต้องรีบไป เธอรีบบอกให้คนที่บ้านเธอมาดูแลเธอเถอะ อืม ขอโทษค่ะ เขาเข้าผิดห้อง แม่ครับ ทำไมนะเขาไม่เปิดไฟ ไม่มีคนมาดูแลเขาหรอกครับ ไม่มีของเยี่ยมดอกไม้ หรือกระเช้าผลไม้เลยครับ คนป่วยก็ต้องมีคนมาดูแลสิครับ อย่าพูดเรื่อยเปื่อย ที่แท้ คนป่วยต้องมีคนมาดูแลใช่ไหม ผู้ป่วยห้อง213ทำไมคุณถึงออกมาด้านนอก ผมพูดกับคุณอยู่นะ ทำไมกลับมาที่นี่อีกแล้ว มาดูกันว่าฉันจะจัดการเธอยังไง ปล่อยฉันนะ ทำตัวดีๆหน่อย เอาไปขังที่ห้องมืดสัก2-3 วันสิ ฮะ ปล่อยฉันนะ ฉันไม่ไปห้องมืด ปล่อยฉันออกไป ฉันไม่อยู่ในห้องมืด ปล่อยฉันออกไป ฮะ โรงพยาบาล เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ที่ผ่านมาไม่มีใครมาดูแลเธอเลยเหรอ ทำไมบนโต๊ะยังเป็นแก้วน้ำที่ฉันรินไว้ให้ ฉันไม่เคยต้องการคนมาดูแล เธออยากตายขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ ไม่ต้องการคนดูแล ไม่กินข้าว เธอคิดว่าฉันจะสงสารเธอเหรอ คุณชายกวาน ฉันไม่ใช่นาย ฉันไม่มีญาติ ไม่มีพี่น้อง ไม่มีเพื่อนฝูง ใครจะมาดูแลฉันล่ะ การที่ไม่มีคนดูแลมันรู้สึกยังไงนะ เธอจะทำอะไรบอกฉันมา ฉันจะไปห้องน้ำ เฮ้ ป่านนี้ฉันจะหาพยาบาลพิเศษมาให้เธอ ไม่ต้องหรอก ฉันจัดการเรื่องลาออกจากโรงพยาบาลแล้ว เธอจะออกไปนอนรอความตายที่บ้านงั้นเหรอ อยู่ที่โรงพยาบาล ฉันมักจะฝันร้าย ฝันว่าถูกขังไว้ที่ห้องมืดของโรงพยาบาลบ้าทุกวัน ไปทางไหนก็มีแต่คนบ้าเต็มไปหมด ได้ งั้นฉันจะหาคนมาดูแลเธอ ถึงแล้ว เธอจะอยู่ที่นี่เหรอ ใช่ ก็แค่โรงรถที่ดัดแปลงมาเป็นห้องพัก นายคิดว่าฉันจะหาที่อยู่ดีๆได้เหรอ ที่นี่มีคนอยู่ไหม คุณชายกวาน ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีห้องที่สะดวกสบาย บางคนแค่ที่อยู่ก็ไม่มี คนน่าสงสารมีอยู่เยอะแยะ ฉันไม่ได้เป็นคนที่น่าสงสารที่สุดหรอก ฉิงย่าป่วยหมอก็หาสาเหตุไม่ได้คำสาปมาแล้ว ใครใช้ให้ผู้หญิงคนนั้นออกไปพอเธอออกไปคำสาปก็จะมาตกอยู่ที่สิงย่ารีบไปพาเธอกลับมานะเธอมันเป็นตัวตายตัวแทนเธอจะไปได้ยังไง ได้ผมเข้าใจแล้ว เกิดเรื่องที่บ้านเหรอ สิงย่าป่วยหมอหาสาเหตุไม่ได้ตอนนี้แม่ของฉัน แม่ของนายต้องการให้ฉันกลับไปเพื่อไปตายแทนฉิงย่าใช่ไหม ไปกันเถอะ บนโลกนี้มีคนยอมไปตายด้วยเหรอ ยังไงซะฉันก็คือตัวตายตัวแทนฉันรู้สถานะของฉันดี เธอต้องการให้ฉันชดใช้อะไร ซื้อหลุมฝังศพให้ฉันดีๆก็แล้วกัน เอามาให้ฉันเถอะ บางทีฉันก็อิจฉาชิงย่านายชอบเธอถือเป็นเรื่องที่โชคดีมาก งั้นเหรอ ถ้าชาติหน้ามีจริงฉันจะต้องหาผู้ชายดีๆแบบนายแบบนี้จะได้ชดใช้ความทุกข์ของชาตินี้ของฉันได้ งั้นฉันก็ขอให้เธอโชคดีนะ จะมาผิดที่แล้วที่นี่ฉันจองแล้ว คุณคือคุณเหย่ฉิงหยาใช่ไหม ใช่ฉันเอง งั้นก็ไม่ได้นั่งผิดที่หรอก ฮะ พนักงานขอน้ำแก้วหนึ่งค่ะ ค่ะ เรารู้จักกันเหรอ ดวงของหลิงเจินแข็งจริงๆนั่งรถเถื่อนก็ยังไม่เป็นอะไรและยังถูกแทงก็ยังไม่ตาย คุณว่าคนแบบนี้เมื่อไหร่จะตาย แต่พูดแบบนี้หมายความว่าอะไร คุณหนูเย่เป็นคนที่อยากให้เขาตายเร็วที่สุดไม่ใช่หรอ หรือว่าคุณไม่อยากให้เธอตาย ถ้าเธอไม่ตายคุณก็จะแต่งงานกับคุณชายกวนไม่ได้ คุณชายกวนรักคุณขนาดนั้นคุณยอมให้อยู่กับคนที่เขาไม่ได้รักหรอ หมายความว่าอะไร คุณลองคิดเองเถอะหลิงเจินดวงแข็งขนาดนั้นแม้แต่สวรรค์ก็ไม่ต้องการเธอ เพราะอะไรแค่เขาออกไปคำสาปก็มาถึงตัวคุณตอนนี้คุณก็เลยต้องอยู่ใต้หลังคาเดียวกับเขา ถ้าเขาไม่ตายล่ะงั้นคุณก็ไม่สามารถแต่งงานกับคุณชายกวานได้อย่างนั้นหรอ คุณจะอยู่กับเขาทั้งชีวิตได้เหรอต้องจำไว้นะเขาต้องตายคุณถึงจะเป็นคนนายก่อนที่ถูกต้องตามกฎหมายได้ ทำไมเธอต้องมาพูดเรื่องพวกนี้ให้ฉันฟังเธอเป็นใคร คุณคือคนที่อยากให้เขาตายมากที่สุด แต่ฉันเป็นคนแรกที่อยากให้เขาตาย เป้าหมายของพวกเราเหมือนกัน งั้นพวกเรามาร่วมมือกันเถอะ ยังไงล่ะ ง่ายมาก ขอแค่เขาตายคุณก็สามารถเป็นคุณนายกวานได้ แต่ถ้าเขาไม่ตาย เราก็ต้องช่วยเขาสักหน่อย หลินเจินดูสิว่าครั้งนี้เธอจะตายไม่ตาย ฝนตกแล้วเหรอเนี่ย ฮะ ทำไมรู้สึกว่ามีคนตามฉันอยู่ตลอด หุ่นดีนะ หน้าตาก็ดี ถ้าจะต้องตายแบบนี้น่าเสียดายจัง ไม่งั้นก่อนตายมาเล่นอะไรกันหน่อยดีไหม คนสวย ฮะ แกเป็นใคร เฮ้เฮ้ แกต้องการเงินใช่ไหม ฉันจะให้แกหมดเลย ฉันไม่ต้องการเงิน ฉันอยากได้ชีวิตเธอ ฮะ ยังไงซะเธอก็ต้องตาย หมายฉันเล่นหน่อย อีกเดี๋ยวก็ได้ตายอย่างมีความสุข ฮะ มีคนให้แกมาฆ่าฉัน ฮะ